เพิ่งจะผ่านพ้นวันเกิดวัย ยี่สิบเจ็ด ปีของศิลปินสาวผู้ทรงอิทธิพลอย่างลิซ่า ลลิษามโนบาล หรือว่าลิซ่าแบล็กพิ้งค์นะคะ ท่ามกลางคำอวยพรและความรักจากแฟนๆ อย่างล้นหลามค่ะ และล่าสุดนะคะ ลิซ่าแบล็กพิ้งค์ก็ได้มาเจอกับแฟนๆ ชาวไทยอีกครั้ง ในงาน Lisa Fan Meet Up It's Every Money with True Money ณ ไอคอนสยามค่ะ ซึ่งบางช่วงบางตอนนะคะ ก็มีโมเมนต์พิเศษจากแฟนๆ ที่ทำให้สาวลิซ่าซึ้งใจกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวค่ะ พร้อมแชร์ช่วงเวลาดีๆ กับแคปชั่นว่า พูดได้แค่ว่าวันนี้ทั้งสนุกและมีความสุขมากๆ ขอบคุณทาง True Money และแฟนๆ ทุกคนสำหรับเซอร์ไพรส์ในวันนี้นะคะ เตรียมตัวไว้แล้วว่าทุกคนจะต้องเตรียมอะไรไว้แน่นอน แต่ไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้ ทำเอาน้ำตาแตกกันไปเลย คิดถึงทุกคนมากๆ มาเจอกันอีกนะคะ แฮชแท็ก Lisa True Money Fan Meet Up แฮชแท็ก Lisa True Money Moment